ครับช่วงนี้นะครับมาตามต่อในพื้นที่อยุธยาครับผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ตรวจคัดกรองเชิงรุกอยุธยา Drive Thru สู้โควิด สิบเก้า สะดวกรวดเร็วลดการแออัดลดความเสี่ยงให้กับประชาชนครับ นายภานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมด้วยนายบดินทร์เกษมสารนายอำเภอพระนครศรีอยุธยาเดินทางไปตรวจเยี่ยมจุดบริการตรวจคัดกรองโควิดเชิงรุกแบบ Drive Thru ตามโครงการอยุธยา Drive Thru สู้โควิด สิบเก้า ที่โดมอเนกประสงค์สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีทีมแพทย์พยาบาลจากโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาปฏิบัติหน้าที่ให้บริการตรวจคัดกรองครับสำหรับโครงการอยุธยา Drive Thru สู้โควิด สิบเก้า เป็นการตรวจเชิงรุกให้บริการประชาชนที่ได้ลงทะเบียนล่วงหน้าเพื่อจองรับคิวบริการโดยเจ้าหน้าที่จะทำการคัดกรองความเสี่ยงสูงปานกลางและต่ำเพื่อจะทำการนัดหมายวันเวลาให้เข้ามารับบริการในวันทุกวันศุกร์จำนวน สิบสาม ครั้งเริ่มตั้งแต่วันศุกร์ที่ เจ็ด พฤษภาคมถึงวันศุกร์ที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระหว่างวันที่ระหว่างเวลานะครับ เก้านาฬิกานะครับถึง สิบหกนาฬิกาเพื่อลดความแออัดในการตรวจคัดกรองที่โรงพยาบาลโดยกำหนดจัดจุดบริการ สี่ จุดครับแบ่งออกเป็นให้บริการรถยนต์ สาม จุดและรถจักรยานยนต์ หนึ่ง จุดโดยมีเจ้าหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและกรมการปกครองมาอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนครับ